อันล็อกโก้
เอาไว้ให้
โก้เนาะ
ท่านจะพานไปสองรอบไป
พันสองรอบตรวจห้องไหมครับนี่
ที่ได้ตัวแล้วครับผ่านแล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ ผมขี่รถผ่านมาได้มาพ้อ คอกงัวงามคอกนึงนะครับเนาะ อยากพาพี่น้องมาเบิ่งครับว่าเพิ่นว่างัวเพิ่นสิเป็นจังได สิเปิดบ่นะสิมาถามเพิ่นเบิ่งไปเฮาไปเบิ่งนำกันครับ ไปเบิ่งงัวนำกัน สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ย ปาดงัวคืองามใช่ปะ นี่ตัวงามๆอุ้ยเบิ่งนะครับเบิ่งเพิ่นเฮ็ดงัว เซ็ตถูเซ็ตถู
ซุมือ กลับมาใส่ซุมือ
โอ้ อันนี้ มีซื้อฟาร์มบ่ครับนี่
3J ไอ้
3J เนาะซื้อฟาร์ม
ครับ 3J
3J บ้านใดครับนี่
บ้านน้องจิ๊กครับ
บ้านน้องจิกเนาะมีหม่องเดียวเนาะ 3J บ้านน้องจิกเนาะ
แม่ครับ
น้อง
สมใบ
งัวเพิ่นงามอีหลีครับผม อันนี้ แม่นี่พ่อใดครับนี่
อันนี้ทองครับ ที่แรกขึ้นมาสมเอเจหาต้องศูนย์ลูกคนก็ไปแล้วขายออกไปแล้ว
อ๋อลูกขายไปแล้ว
อันนี้สมไหม
สมไม่แล้ว จักเดือนแล้วครับนี่
อันนี้เขา14 เดือนนะครับ
อ๋อ4 เดือน
3-4 เดือนครับ
ผสมยังครับนี่
ไอ้ยังครับพอนอก ผมก็พอนอก
พ่อนอก
แม่ครับ
ซ้ำเพิ่นเอาใบมาเบิ่งเดี๋ยวเฮาเบิ่งแอบเบิ่งงัวเพิ่นนะครับเนาะแอบเบิ่งงัวเพิ่น งัวเพิ่นงามเด้พี่น้อง เดี๋ยวเฮาแอบเบิ่งก่อนเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นมา เดี๋ยวเฮาสิมาแอบเบิ่งราคาเพิ่นว่ามันสิแพงบ่ เพิ่นสิปล่อยบ่นะ พี่น้องงัวเพิ่นงามอีหลีครับ เดี๋ยวเฮามานับงัวเพิ่นนี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งสองตัว โอ้ พี่น้อง งัวเพิ่นไหม มีแต่ตัวงามๆ ผมว่าท้องสุดตัวเลยงัวเพิ่นนี่ พี่น้อง 3J บ้านน้องจิก นี่ก็
ยืนรอคอได้ ออก นี่ร้อนมัน ผมสิโจทย์ไปสู่ตัว
อ๋อฮ่องโกนี่บ่
อันนี้ฮ่องโกพ่อไอโตคุณครับ
อ๋อเดี๋ยวผมออกพอดันก่อน
แม่นครับ นี่ไง TRUBADOR
อ๋อ
ลืมซื้อ
ตัวใหม่
แม่นครับ
เนี่ยพี่น้อง ท้อง จักเดือนนะ
สิเขา4 เดือนหน่อย
สี่เขา4 เดือนครับ นี่ครับผมก็อ่านไม่ออกทูบดอครับ พ่อน้องครับ โอ้ยงามดีพี่น้องสูงเท่าไหร่น้องว่าตัวนี้เนาะ
150อยู่ดอกไอ้ผมสูง107
อ๋อ50 150เนาะกับประมาณ150เอา
ประมาณ 150
กับ150อ่ะ สูงสุด150อ่ะผมตีให้อ่ะประมาณนั้น150เนาะเปิดบ่นี่ เปิดบ่
กันใช้มากับใจราคาไปกันได้ครับลองทักมาเบิ่งครับไป
อ๋อเดี๋ยวสิขอเบอร์เพิ่นตอนในท้ายคลิปเนาะเดี๋ยวยังโทรมาเบิ่งเนาะ ครับเดี๋ยวเบิ่งตัวนี้บ้างครับนี่ตัวนี้
SUPERX ของ SUPERX ครับ
ทอง SUPERX DB /253 อ๋อ ตัวนี้ก็งามนี่พี่น้อง โอ้ยงัวเพิ่นงาม
มีใบหลอดสู้โต
มีใบมีหลอดสุดตัวครับพี่น้อง
นะครับ
ทองพ่อเลือดลอยสุดตัวครับจุด F นี่จุด F ครับนี่
มีครับการมันออกมา
มีใบ
มันออกมากับจด F ได้เลยครับ
อ๋อ
ส่งจด F ได้เลย
งัวตัวนี้ก็มี F บ่ตัวนี้
ตัวนี้คันตัวเอาไปจด F นี่งัวแม่นี่สิเป็นงัว F ครับ
อ๋อ
ถ้าลูกเขาออกมานี่สิไปจดเป็น F1
F1 เนาะ
แม่นครับ
อ๋อ F1 ก็คืองัวก็ตีเป็นงัวพื้นบ้านตีผสมกับงัว F5 ก็เป็นเลยเป็นงัว F1 เนาะ โอ้พี่น้องงัวเปิดบ่ครับนี่แม่นี่ครับ
แม่นี่บ่ครับ
ครับ
เปิดทุกตัวครับคันราคาตรงใจ
โอเคเปิดทุกตัวแต่ว่าอยากให้มาเบิ่งหน้าคอกเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
เบิ่งในคลิปมันก็สิบ่ใหญ่บ่ไดบ่งามบ่ไดอาจสิแบบบ่ถูกใจนะ โอ้ยงัวเพิ่นงามเลยพี่น้อง
เบิ่งเกื อบมีดหัวผมหมดละ
ตัวนี้ก็ประมาณ150เพื่อน
แม่นครับ
150ครับประมาณ150โอ
เรื่องทุกตัว้
ยงัวเชียงงัวเพิ่นเชียงตัวครับ งัวผมนะได้คุบเอาครับ <laughs> ไปมาเลยไปเบิ่งสุตัว ไปเบิ่งสุตัวดิ โอ้ อันนี้เครื่องบดบ่นี่
แม่นะครับเครื่องบดอาหารครับที่มา
โอ้ยที่ MR
บดเฟื่องไง
บดเฟื่องบ่
แม่นครับเอาไว้บดเฟื่อง
โอ้ยสะดวกสบายมีทุกแนวครับของเพิ่นน่ะ แล้วเอาตัวไหนก่อน
ตัวนี้
เอาตัวนี้ก่อนนะพี่น้องตามมาเบิ่งครับตามมาเบิ่งกันครับ ตัวนี้
ตัวนี้พ่อของกับฮ่องโก้ครับ
คองโก้เนาะ
ท่านจะผ่านไป2 รอบไป
1,200 รอบตรวจห้องไหมครับนี่
แมน ที่ได้ตัวแล้วครับผ่านแล้วครับ ตรวจไปแล้ว
อ๋อตัวนี้ก็เปิดเนาะแต่ว่าอยากให้โทรมาถามราคามันบ่
ครับตรวจเครื่องมันหมดแล้ว แม่นครับโทรมาถามราคา
โอ้พี่น้องงัวเพิ่นครับตัวนี้ผมว่า150กว่าได้150ขึ้นเอา ตัวนี้เอา ประมาณ153 54 55พุ่นละเอาผมว่าเอา เบิ่งพี่น้องเบิ่งขาเขาครับ โอ้
ออกบท
ยพี่น้อง งัวเขาเจ้างามดีครับคอกนี้ครับยอมรับว่างัวงามดีครับ เพิ่นเอาใจใส่
ที่แรกผมสมไปประมาณสัก2 เทือนี่ครับในเทือที่3ถึงจะติด
อ๋อ
ที่แรกสมกับ YZ116ครับทศพล
ทศพลเนาะของโชคนิรมิตนะ
แม่นครับ แม่นตอนผมมาเลี้ยงใหม่ๆจับ สัตว์บ่ถือ เริ่มเลี้ยงไปเรื่อยมันเริ่มจับสัตว์ถือมาเลย ในสมเลยครับ
ครับแม่นนับรอบบ่ถือครั้งเทียมมันขึ้นไวเฮาผสมเร็วก็บ่ถือนะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับ
มาสมรอบ3จังได งวดนี้ หักเบิดแล้วครับทองเบิดแล้ว
ตัวนี้นะครับนี่ ท้องบ่นี่
ตัวนี้ล็อกกี้ครับ
ล็อกกี้เนาะ
110/1
10/1ตัวนี้ก็กับตัวนี้ก็สูงใกล้เคียงกันครับ
ครับ
ใกล้เคียงกันซ้ำๆกันล่ะครับบ่ลดกันบ่เกินเส้นสองเส้นครับเดี๋ยวเบิ่งท้ายเลยครับ กับผมก็ตีบอก
แต่ตัวนี้สีหนา
ท้องล็อกกี้เนาะจักเดือนครับตัวนี้ครับ
นะครับ ล็อกกี้เขาหาเดือนครับ
5 เดือนเนาะ โอ้ยงวดตัวนี้ก็งามมา งวดตัวนี้อาจจะเป็นท้องแรกหรือท้องสองนะท้องแรกนะ
ท้องแรกครับแม่ขาวท้องแรกเบิร์ดครับสองตัวนี้ครับ
แม่นครับ ตัวนี้ก็สิบ่แม่นนี่ก็ท้องแรกบ่นี่
แม่นครับท้องแรกครับ
บ่แม่นอยู่หรอวะท้องแรกกันล่ะเพราะว่าเดี๋ยวเบิ่งเขามันบ่มีกันนะ
นมยังหน่อยอ่ะ ท้องแรกอันนี้ทั้งท้องที่สองนะครับในท้องนี้ครับ
โอ้พี่น้อง
อันนี้กับ SUPERX ครับท้องเริ่มลงแล้ว
SUPERX โอ้พี่น้อง
SUPERX
งัวเพิ่นงามดีครับ โอ้ให้พี่น้องเบิ่งเต็มๆเลยครับงัวเพิ่น โอ้งามตัวนี้ก็ ประมาณ100
140ขึ้นได้
ฮะ147ไป
ประมาณครับ
ครับ147เนาะ งัวอยู่นี่บอกตามตรงนั่นนี่เพิ่นเปิดทุกตัวนะครับเด้อแต่ว่าตอนนี้เพิ่นบ่บอกราคานะแต่ว่าก็สิบ่แพงปานใดดอกก็จับต้องได้ล่ะต่อรองกันหน้าคอกได้ครับ สนใจเฮาจังโทรมานะ เพราะว่า บ่สนใจก็คันโทรมาเบิ่งงัวก็ได้มาชมฟาร์มก็ได้แม่นบ่ครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับมาเบิ่งฟาร์มมาเบิ่งการจัดการเพิ่นน่ะนะ ครับ เบิ่งบัดนี้ตัวนี้ครับเบิ่งตัวนี้ครับ
อันนี้ทองครับCY ครับ
CY เนาะ
เขา5 เดือนแล้ว
หมดเอกเนาะ
แม่ครับ
5 เดือน โอ
ทองเริ่ม้
ย
ออกแล้วครับสองตัวนี้
พี่น้องครับ ท้องเขาเริ่มใหญ่แล้วครับ เห็นไหมครับโอ้ยงัวเพิ่น งัวงามครับตัวนี้ หลังตัวนี้คืองามเลยวะตัวนี้ โอ้ยงัวตัว
ตัวนี้ลูกงามครับสองตัวนี้แต่ตัวนี้ลูกตัวแรกมันขายไป เดือน57,000
โอ้
ผลิตแต่ลูกออกขายอย่างเดียว
พี่น้อง
ผมเบิ่งว่าเบิ่งแปลงหญ้าเลยครับมาเอาพันหญ้า
ให้พี่น้องมาเบิ่ง ไป ตอนนี้ขอไปเบิ่ง การบริหารจัดการเพิ่นว่ามันเป็นจังไดครับเพิ่นปลูกหญ้าหยังแน่นะ แบบเพื่อพี่น้องแบบว่า สนใจแบบ ในการเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเฮาสิเพิ่นปลูกหญ้าจังไดหญ้าพันธุ์ใดจังซี่ครับเฮาก็สิไปเบิ่งนะการ ให้อาหารจังไดจังซี่นะมาตามมาเบิ่งกันครับบัดนี้ พี่น้อง ตัวนี้ถ้าผมนิฐานเบิ่งนะหญ้าตัวนี้น่าจะเป็น <laughs> ตัวนี้หญ้าหยังนะ
นี่เป็นแพงโกลาครับ
แม่นแพงโกลา ครับนี่หญ้าแพงโกลาเนาะ
บอมมาซ่าครับข้างล่างอ่ะ
โอ้
อันนี้เป็นหญ้าหวานหญ้าหวาน
เนื้อที่เพิ่นกับบ่หลายนะแต่ว่าเพิ่นก็ปลูกหญ้าไว้หลายคือว่ามันงามนะมันก็ นั่นหญ้าหวานบ่ฮะ
หญ้าหวานครับ
ครับมันพูดมันหญ้าหวานนะครับพี่น้องผมพูดเดี๋ยวผมซูมมาเบิ่ง ครับผมเป็นหญ้าหวานครับ เพิ่น จัดการดีครับบริหารจัดการดีบ่มีอดครับงัวคอกนี่ครับอ้วนทุกตัวครับ คันมีคอกซ้ำนี่ครับพอใจแล้วครับผม <laughs>
แล้วก็สิมีแพงโกลาอยู่หน้าประมาณ2 ไร่
โอ้
แพงโกลา
ครับ นี่ครับ ฟาร์มงัวงามพี่น้อง ไปบัน
แต่มี2 ตัวออกไปแล้ว
อ๋อเพิ่งขายไปอีก2 ตัว
แม่ครับ
ครับเอ้าบ้านนี่ ครับพี่น้องสนใจนี่ สนใจงัวเฮ้านี่ครับ
ครับ
สิติดต่อจังไหนบอกเบอร์ผมเนี่ยนี่
096ครับ
096
268
268
3769
3769 3J
3J Farm
ซื้อไว้ไงนะครับเนาะ
3โจครับ
โจเนาะโจ
ครับผม
3J ฟาร์มหนองจิก
แม่นครับ
โอเคอุบล อำเภออย่างขึ้นนี่
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเนาะโอเคครับ
ครับ ตำบลเตยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ตำบลเตยอำเภอเมือง ครับพี่น้องสนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับเด้อว่า
ได้ครับโทรมาได้
งัวเพิ่นเปิดสู่ตัวนะ เพิ่นก็บ่ได้ปิดกั้นอิหยังนะเพิ่นเปิดสู่ตัว คันราคาถูกใจค่อยว่ากันมาเบิ่งตัวจริงๆครับ โอ้ย พี่น้อง
แต่งามแปลงยานี่แหละ
<laughs> โอ้ งัวกะงามเฮียนกะงามพี่น้อง เอา สั้นมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาหาเพิ่นได้เลยนะครับเนาะ คันผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้นะครับเด้อ เพื่อติดตามคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ
ครับ